โอ้มันเสียนี่ เสียละ เอาอยู่บ่
เบิ่งในข้างในดู
ข้างในมันก็ได้อยู่หั่นแหล้ว
ก็เอาข้างในมันเนาะ ได้ข้างในมันน่ะแต่ข้างใน มันหนักไปมันก็ปาดออกนะแม่
อันนี้เพิ่นให้แล้วเด้อห้ามดราม่าเด้อ เจ้าของสวนเพิ่นให้แล้ว เพิ่นมาเก็บเอาโลดเพิ่นว่าเพิ่นบ่ผ่านนะ
จะไถถิ่มนะครับพี่น้อง จะไถถิ่มนะเด้
แหนงแกมัน อันนี้ก็อีก2-3 วันเพิ่นก็มาไถทิ้งแล้วนะครับผม เพิ่นก็เลยว่าให้มาตัดเอาเลย เอาไปซิมลองเบิ่งเพิ่นว่า
นี่สองอันเลยปะอันนี้บ่น่ะ
อันไหน
นั่นสองสามอันนู่นน่ะ ห่อปะ
ยังบ่ปานใด
นี่ดิ ดี นี่ดิ โอ้ยใส่มือเอาก็ได้วันนี้ เมื่อกี้ประกาศขาวตอนนี้มันกระหล่ำได้ป่ะนี่
กะหล่ำหนึ่งว่าหวานหวาน
มันสดไง
เอาไปค่ะเอาไป แม่นบอกค่ะ
กระหล่ำมันสด
กะหล่ำหวานนี่มันมาจากว่ามันแก่เต็มที่บ่ค่ะหรือจังได
คันแก่หลายก็บ่แซ่บ
อ๋อ ตอนปลูกกะหล่ำนี่ เอาเม็ดมันหยอดลงเลยบ่ค่ะหรือว่า
อันนั้นน่ะแต้มสถานดำนะ
โอ้
โอ้ยหาดเพาะ
ใส่ถาดเพาะก่อน
อืม
ซื้อเม็ดมันมาแล้วเพาะใส่ถาดดำ ปกตินี่คันปลูกเนี่ยเดือนใดแม่มันจะสิเริ่มปลูกได้เริ่มเพาะเริ่มปลูกนี่นะ
กรกฎา
อ๋อกรกฎาเริ่มเพาะแล้ว
เพราะว่าขายเบิดเลยเด้
โอ้กรกฎาขายไปแล้วถ้าเพาะหลังกรกฎาก็ได้บ่ค่ะ
ได้
เพราะมันเห็นหนูเห็นเป็นรุ่นบางรุ่นก็กำลังว่าในน้อยๆอยู่ก็มี
หลังจาก กรกฎามา
เพาะไปเรื่อยๆคือเริ่มเพาะที่กรกฎา
ก็ไปเรื่อยๆนะคะแล้วแต่ผู้มัก
และ อ๋อไปเรื่อยๆเขาเจ้าคือว่าอากาศมันหนาวมันจังสิห่อมันแม่นอยู่บ่แม่ ฮ้อนบ่
แต่หากมันบ่พอใหญ่
อ๋อ
บ่งามคืออยากกะลำรอบ
อันนี้บ่งามบ่ค่ะ
บ่งามบ่งาม
ฮะ อุ้ย
ถ้างามกว่านี้กับเมียผมแล้วล่ะ
สร้างว่าแท้เมียเท่าหุ่นคือกะลำมันบ่ชมบักลอก
<laughs>
ว่าว่าออกว่าคำนี้เอาแพ้กันแล้วเท่า อ้าวบนุไปเอาไปเก็บดอกไปหน่อย
ไปแต่ก่อน ก็หุ่นดีอยู่
พัดน้ำมันหอย ยังไม่แอวอยู่ว่ะเด้
แต่ก่อนหุ่นดีได้
เอาแต่ก่อนหุ่นดีหุ่นคือกันนี่ลากันได้หูจัก
เออ ฮู้จักได้งานนำกันเนาะ
ถ้าเรามวยกับผู้มวยนี่ก็เห็นแล้วก็ตบ ใจเบิด มันหัวกะหล่ำหัวนี่เหรอค่อยว่า
จาก48ขึ้นมา80เนาะ กระโดดคดีอ่ะฮะ มีอยู่
มันเชื่อว่าจะเงื่อนไปละ อันตอนมันเป็นเบี้ยนี่เขาเพาะแล้วเอาไว้จักมือแม่จังมาลงแปลง
30 มื้อ
สาเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง ยัดบ่เนาะป้าแตนเนาะ
เจ้าตัดรถ ไม่ต้องใส่ถุงก็ได้
ดินลูกล่าง
สั่งโยนขืนโยนขืนรถ
ดินก็จะงามงาม
แม่นครับ คือการกับดินบ้านเฮาแต่ว่าบ่ดินกับบ้าน
อันใส่ถุงเพราะว่าป้าแตนเพิ่นจะได้ไปแกงให้มันหมดเด้
นาเลย <coughs>
ใส่ถุงเลย ไปแยกถุงไปถุงไหนยังไง
เอา ไปเป็นหลักอย่างของเจ้าบ้าน
เออ
แน่มึงแน่
มันไปลากแล้ว
ไปปาดร่อง
เอาไปพัดเอาหยอดไปผัดน้ำมันหอย ดินลูกล่างกับปูงามอยู่บ่แม่ ลูกล่างบ่งามไปมืดเฮามีแต่ลูกล่างมันยังงาม
อ้าวหน้าโนนพุ่นเนาะ
นั่นเลยกับลูกล่างบ่
นี่ดินทรายนี่แหล้ว
แม่นบ่
เออ หน้ามันจะพองอ่ะ ติดปราสาทคือกันนั่นน่ะก็ได้
บ่
เออ
แม่ควบอยู่นั่นเถอะ คือ
ในการนี้นะ
แม่นในการปีหน้าจังว่ากันว่า ปีนี้บ่ทันแล้ว
ดำนาจนจะไห้มึงดูอ่ะ
นี่ไม่ทันแล้วก็จะเข้าฤดูหนาวแล้ว
ปีหน้าจังว่ากัน
มันเสียอย่างเดียวเลยนะมันบ่ค่อยมีน้ำ
แต่เฮาใส่ถุงไปละ
พูดออกมายังไง
พี่น้องเขาก็ปาดง่าย
จะพากันนั่งเฝ้า นั่งเฝ้า นั่งเฝ้า
เอาละ โอ้ยเอารถนาเก็บไว้สั้นๆตอนนี้แล้วมันบ่ได้เท่าใดเด้หลาน
เดี๋ยวเดียวท่านอยู่ห้อง กินผู้เดียวจะบอก
เอาไปให้เพิ่นขาย
เอาเลยเอาเลย มีแต่ขี้ไข่ทิมแล้วพอแล้ว
เอ้าอันนี้หน่อยบ่เก็บขายบ่ค่ะ อันนี้ไว้จังซี่
บอก อัน ป้าแตนได้บ่มันหน่อย เก็บบ่ทันแล้วมันบาน
อ๋อ มันต้องเก็บแต่มันห่อ
จ้า
มันบานแล้วมันบ่เป็นราคา
มัน เก็บเอาโลดบ่ได้แพงดอกไข่ทิมแล้ว
ให้เพิ่นขายทิมแล้วว่าซั่นว่า ป้าแม่ป้าแม่เนาะ
หลายๆโลด
มีดมีอันเดียวป้าแม่
ใบอัน
มืดเป็นผู้เก็บ
เก็บเด้อ
ฮะ
แปลงนะ
เก็บไปละพัดได้จะให้กินน้ำ
เก็บไปละพัดเด้ออย่าให้กินน้ำ ความหมายมันคือแบบว่าเป็นความหมายที่เข้าจะลงทุน
ไปเอาแปลงนะคนนะ
แซ่บถ้าผัดแซ่บ ถ้าผัดแซ่บนะเฮงได้ก็แซ่บ ลองผัดเค็มมึงติล่ะ
รู้จักวิธีการเก็บอยู่บ่เฮา
บ่
ไก่เนาะ
หืม โอ้ เอาหัวหน่อยมันบ่ นี่เด้ ตารถนี่ ตารถนี่
อู้ มันบ่แซ่บแล้ว
เอากับเฮ็ดสมผักกันเลยล่ะ นี่นุ นี่ นี่ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเด้อ สวัสดีครับ